ต่อยอดการเมืองกันต่อนะคะโฟกัสของวันนี้นะคะนอกจากช่วงบ่ายจะมีรัฐพิธีแล้วนะคะแต่โฟกัสก่อนบ่ายก็คือช่วงเที่ยงตรงที่จะมีการแถลงข้อสรุปเรื่องของเก้าอี้ประธานสภาว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะเพราะฉะนั้นเราสอบถามจากผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วก็วิเคราะห์ทางการเมืองได้ดีกว่าเราสองคนแน่นอนนะคะพูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุลอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงตอนนี้อาจารย์สุขุมอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สุขุมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตะคุณกวางครับ
ค่ะอาจารย์ขายังวนเวียนอยู่ที่เรื่องของเก้าอี้ประธานสภานะคะอ่ะวันนี้จะได้ข้อสรุปแล้วแต่ทีนี้เนี่ยขอถามแบบนี้นะคะว่าโดยปกติหลังเลือกตั้งแค่ไม่กี่วันเนี่ยเราก็จะพอรู้แล้วว่าใครจะได้เป็นประธานสภาเป็นนายกแต่ทำไมรอบนี้ถึงต้องรอจนวินาทีสุดท้ายถึงจะรู้คำตอบคะอาจารย์วิเคราะห์ยังไงคะ
ครับ ก็เพราะว่าพรรคเพื่อไทยนะฮะจากผลของการเลือกตั้งนั้นอาจจะผิดหวังที่ไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งนะ ทั้งทั้งที่ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยคาดกันว่าเพื่อไทยจะมาอันดับหนึ่ง
อืม
นะทีนี้พอไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้แพ้อันดับหนึ่งจริงๆสักเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะ ต่อรองได้ในหลายเรื่องนะ
อืม
ครับ
แต่ในเวลาในเวลาเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ เพื่อไทย ก็คงต้องรู้นะว่าคนระแวงอยู่
อืม
ว่าเพื่อไทยเนี่ยอาจจะมี ดีในแง่ของการที่ว่า ท่านทักษิณจะกลับบ้านนะ
ครับ
นะ อาจจะเอาเรื่องนี้มามามาเป็นหลักในแง่ของการดำเนินงานการเมืองนะ
อืม
อื
ครับ
ทำให้ตอนแรกสุดเนี่ย
ม
คนมองว่า เพื่อไทยนี่เล่นเกมกับ ก้าวไกล เพื่อหวังที่จะให้แตกกันแล้วก็ได้ไปรวมกับพลังประชารัฐ
อืม
ได้ชู คุณ
ประวิตร
ได้ชูคุณประวิตรขึ้นเป็นนายก
ครับ
แต่รู้สึกว่าเกมนั้นเนี่ยเกิดเอาเข้าจริงๆเนี่ย มันก็แป๊กนะ
ครับ
แต่แล้วต่อมาเนี่ยนะฮะ ก็ได้เห็น ก็จากนั้นก็อาจจะคิดเกมใหม่ก็คือเอาเพื่อไทยขึ้นมาเป็นนายกเองอะ
อืม
นะแต่ว่าก็นี่แหละ ในที่สุดก็ผมว่าเพื่อไทยเองก็ต้องเจอกับเขาเรียกว่า แรงบีบจาก ฝ่ายฝ่ายฝ่ายประชาธิปไตยอะนะ
มวลชน ครับ
เพราะฉะนั้นเราได้เห็นแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆเรื่องที่อาจจะดูเรื่องน่ารักน่าเอ็นดูอย่างคดีมดดำเงี้ย
อืม
นะเพราะว่าอย่างคุณสุชาตินี่ถูกเป็นตัววางไว้ว่าเนี่ยจะเป็นตัวพลิกเกมของเพื่อไทย
อืม
ไปมาคุณสุชาติก็ก็ ถอนสมอนะฮะนี่นี่ก็เป็นแรงบีบเหมือนกันนะ
คุณสุชาติถอนสมอนี่คือยังไงนะอาจารย์
ครับ อาอาจารย์มั่นใจว่าคุณสุชาติไม่เอาแล้วแน่นอน
คือไม่ไม่รับเป็นตัว ตัวที่ถูกกำหนดไงฮะ
อ๋อไม่น่าจะรับใช่ไหมคะ
อืม ฮะ
ไม่ก็ชัดเจนแล้วว่าไม่รับหรอกครับ
อืมครับ
เพราะนั้นวันนี้เราถึงได้ข่าวใหม่ว่า เอ่อเพื่อไทยเปลี่ยนเกมอีกแล้ว
แล้วจะเป็นใครฮะถ้าไม่ใช่คุณสุชาติ
ข่าวใหม่คืออะไรอาจารย์
ก็ก็หันหันมาว่าจะไปสนับสนุนคุณวันนอร์ซะเนี่ย
อ่าข่าวตรงกันนะสิ
อืมเพราะมองว่ายังไงประชาชาติก็พวกเดียวกัน
อ่าไม่ใช่ฮะคือจะต้องเอาชนะก้าวไกลให้ได้อะ
อืม อืม
แล้วถ้าเป็นอาจารย์วันนอร์จะชนะก้าวไกลยังไงคะ
ก็ก็คือเขาเป็นฝ่ายกำหนดไงไม่ใช่ก้าวไกลกำหนด
อืม
อื
ครับฮะ
ม
คืออย่างน้อยๆอย่างน้อยๆก็ไม่ใช่ของก้าวไกลอ่ะแต่ลดทานแต่
อ่าอย่างน้อยสุดก็คือเพื่อไทยเป็นคนกำหนดว่าใครได้เป็นประธานสภา
อืมอืม
อืมอืมแต่ว่าอาจารย์มองว่าน่าจะออกหน้านี้เป็นคนกลางแล้ว
ฮะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องอาจารย์วันนอร์มีมูล
ไม่ใช่หน้าไม่ใช่ออกหน้านี้มันไม่ออกเรามันจะออกหน้าเดิมนั่นแหละก็คือก้าวไกลเป็นฝ่ายกำหนด
อืม ฮะ
ก้าวไกลเป็นฝ่าย
ในความเชื่อผมนะ
ครับ
ว่าก้าวไกลคงได้เป็นฝ่ายกำหนดอ่ะเพราะว่า สิ่งแวดล้อมที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันบีบฝ่ายอื่นทั้งนั้นน่ะ
อืมฮะ
ขยับไปอย่างอื่นเนี่ยลำบาก
ครับ
แล้วถ้าเป็นอาจารย์วันนอร์เนี่ยจะลดความร้อนแรงที่คน
ไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องสมมติละครับไม่ได้เป็นละครับ
ไม่ได้เป็น
เพราะอาจารย์วันนอร์ปฏิเสธเองอ่ะ
อืม
อ๋อ
อืมฮะแล้ว
อ่าแล้วยัง
อย่าสมมุติเรื่องที่ไม่เป็นแน่ๆละครับ
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าโดยส่วนตัวอาจารย์สุขุมยังเชื่อว่าประธานสภาจะเป็นของก้าวไกล
ครับ
อืมจะเป็นคุณปฏิพัฒน์อยู่
อ๋อ
ครับ
อืมยังเชื่อแบบนั้นอาจารย์ที่ที่มันออกมารูปแบบต้องลุ้นกันจนแทบจะใกล้วินาทีสุดท้ายแบบนี้เนี่ยอาจารย์มองว่ามันเป็นเพราะว่ามี
อืม อืม
hidden agenda มีลับลวงพรางซ่อนอยู่หรือเป็นเพราะว่าผลการเลือกตั้งรอบนี้มันไม่เป็นปกติแล้วพรรคที่หนึ่งที่สองตัดสินใจมาจับมือกันเองมันเป็นเพราะเหตุผลอะไรครับอาจารย์
ผมว่าเป็นเพราะเพื่อไทยมันเปลี่ยนเกมตลอดนะครับ
มีลับลวงพรางตลอด
อ่าครับไม่ใช่รับลวงพรางอ่ะนะเอาว่าเป็นที่ไม่น่าวางใจอ่ะ
อืม ครับที่ไม่เอาอาจารย์
เออตอนนี้มันเป็นกระแสค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเรื่องเรื่องความไม่ไว้วางใจในเพื่อไทยอย่างเงี้ยเพื่อไทยควรจะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงเพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมา
เออ ฮะ
ก็ทำให้ชัดเจนสิครับ
อาจารย์
อืม
แต่เราก็ต้อง
ด้วยการ
เช่นยังไงคะ
ยอมรับความจริงว่าเป็นอย่างที่คุณหมอชลน่านว่าคือในเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
มันมีสองส่วนผสมกันนะ
อืม
อืม
คนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าอะไรเงี้ย
ค่ะอืม
ครับ
คนรุ่นเก่าก็ยังอยากเล่นการเมืองแบบชนิดที่ว่าพอเลือกตั้งเสร็จประชาชนไม่ต้องยุ่ง
อืม
เป็นเรื่องของพวกข้าพเจ้าจะวางเกมกันเอง
อืม
นะเพราะนั้นในอดีตเนี่ยมันถึงเคยเห็นพรรคสิบแปดเสียงก็ได้เป็นนายกก็มี
อืม
พอเลือกตั้งเสร็จแล้ว ประชาชนก็กลับไปทำมาหากินไม่ต้องยุ่งแต่วันนี้นี่ประชาชนตามตลอดนะครับ
อืม
กระแสของของมวลชนนี่มันมันมันทำให้การเมืองเนี่ย
อาจารย์
วันนี้เนี่ยประชาชนมีส่วนร่วมขอมีส่วนร่วมนะครับ
อืมอืมค่ะค่ะแปดพรรคร่วมอาจารย์มองว่ายังเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลต่อได้ไหมคะ
อืม
ก็ก็ดู วันพรุ่งนี้ฮะ ถ้าถ้ามีการเลือกประธานสภาแล้วเป็นไปตามที่แปดพรรคนี่เคยเคยกำหนดกันไว้ก็คือก้าวไกลเป็นคนกำหนดตัวประธานสภาเนี่ยถ้ามันผ่านตรงนี้ไปก็มันมันก็ยังไปลื่นอยู่
อืม คือคือมีคือมีคนวิเคราะห์กันว่าถ้าสุดท้ายประธานสภาเป็นของก้าวไกลยังไงแปดพรรคร่วมก็ต้องจับมือกันไปได้แต่ถ้าสุดท้ายประธานสภาไม่ใช่ก้าวไกลเมื่อไหร่โอกาสที่สุดท้ายจะจับมือกันปุ๊บ
ครับ มันแตกทันทีแล้วครับแตกทันทีแล้วครับ
แตกทันทีเลยอาจารย์มองอย่างนั้น
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นประธานสภาสำคัญมากๆพรุ่งนี้สี่กรกฎาคม
ใช่ครับ
อื
อืมแล้วมันจะส่งผลกับวันโหวตนายกยังไงบ้างอาจารย์คะ
ม
ก็ไม่ใช่คือคือผมไม่แน่ใจนะว่าทั้งนี้ประธานสภาไม่ใช่ของก้าวไกลแล้วเนี่ย
อืม
อืม
มันจะมีการโหวตนายกอ่ะ
ทำไมครับ
ฮะ
การเมืองอาจจะเปลี่ยนที่ไง
อืม
เปลี่ยนยังไงอาจารย์ถ้าไม่มีโหวต
อ่ามันไม่เล่นในสภาแล้วไง
อืม
อุ้ย
อ๋อครับคราวนี้ผู้คนก็อาจจะออกมาลงถนนกัน
อืม
อ่าเขาขอมีส่วนร่วมอยู่แล้วล่ะคุณ
กลายเป็นความวุ่นวาย ครับฮะ
เอาเอาเอาแค่ผลยังไม่ออกเนี่ยนะคะอาจารย์คิดว่ามวลชนที่จะมาพรุ่งนี้
ไม่ใช่ผลไม่ออกสิ ขนาดผลไม่ออกก็ก็เราก็เห็นแล้วว่าแรงบีบนี่มันทำให้เพื่อไทยก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นะ
เออ
ครับ
อืมอืม
ฮะ
บางคนเขามองอย่างนี้ด้วยนะคะว่าจริงๆเป้าหมายสูงสุดของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเอ่อ อาจจะเป็นเรื่องของตำแหน่งอื่นไม่ได้ประธานสภาแต่ว่าประธานสภาเนี่ยเป็นเป็นเหมือนเกมหนึ่งอาจารย์มองยังไงคะ
ก็พยายามจะมองอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วผมว่าเพื่อไทยเอาจริงทุกเกม
ฮะตอนนี้มองไกลถึงนายกไหม ลึกๆแล้ว
ก็ก็ตอนนี้ก็ต้องเผื่อว่ายอมตามเกมของก้าวไกลเนี่ยเพื่อไทยก็อาจจะ บอกว่าเออ ถ้าพิธาสุดแรงแล้วเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนมาฝ่ายเขานะ
ครับ
เอา
ฮะ
อืม
เอาเหมือนกับข่าวลือแหล่งข่าวที่ออกเมื่อคืนวันพฤหัสนั่นแหละ
ครับ
อืมอืม
ว่าสุดท้ายถ้ายอมให้ประธานสภาแก่ก้าวไกลแล้วแต่ถ้าในท้ายที่สุด
ก้าวไกลต้องแนบแน่นกับเพื่อไทยไปนะแม้ของตัวแคนดิเดตของตัวเองจะจะไม่ไปถึงฝั่งก็ต้องสนับสนุนของเพื่อไทยนะ
ครับ อืม
ค่ะพอฟังแบบนี้ดูเหมือนจะมีปัญหาในแปดพรรคร่วมเพื่อไทยก้าวไกลขั้วเดิมเหรอคะที่รักษาการอยู่ปัจจุบันนี้มีโอกาสโผล่ขึ้นมาแค่ไหนอาจารย์คะ
ครับ
มันยังตั้งตัวไม่ติดกันเลยครับ
อืม
ผมว่าบิ๊กป้อมกับบิ๊กตู่ก็ยังมองหน้ากันไม่สนัดไม่ถนัดนะแต่ตอนนี้เราก็เห็นอยู่แล้วว่าบิ๊กตู่ก็ยอมวางไม้วางมือแล้ว
อ่า
ครับ
ค่ะ
เหลือบิ๊กป้อมเนี่ยที่ลมใต้ปีกมันยังเยอะ
อืม
อืม
ครับ
แล้วการที่บิ๊กตู่ออกมาบอกว่าจะลดบทบาททางการเมืองอันนี้ช่วยลดความร้อนแรงของของของสังคมหรือการเมืองได้บ้างไหมคะ
การเมืองทางฝ่ายบิ๊กตู่ มันมันไม่ได้ร้อนเพราะบิ๊กตู่นี่ครับ
อืม
มันร้อนเพราะกองเชียร์นะครับ
ครับ ไหนๆก็พูดถึงพลเอก
เพราะนั้นถ้าตัวให้เชียร์เนี่ยมันหยุดซะเนี่ยกองเชียร์มันก็หันมันก็ต้องเปลี่ยนทิศอ่ะ
อืม ครับ ไหนๆก็พูดถึงพลเอกประยุทธ์และพูดถึงบิ๊กตู่แล้วขออนุญาตไปแตะคุณพีรพันธ์นิดนึงท่าทีหรือการตัดสินใจของคุณพีรพันธ์รอบหลังหลายคนเริ่มงงแล้วก็วิเคราะห์ไม่ถูกว่าเอ๊ะสุดท้ายจะสละตำแหน่งสสปาร์ตี้ลิสต์อยู่กับพลเอกประยุทธ์จนนาทีสุดท้ายหรือว่าจริงๆแล้วทิศทางการเมืองคุณพีรพันธ์หลังจากนี้จะมีบทบาทในมุมอื่นอะไรยังไงครับ
ผมไม่ไม่ไม่ทราบนะว่า ว่า คุณพีรพันธ์เนี่ยนะฮะก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกใช่ไหม
อืม ครับเป็นด้วยครับ
อ่าเป็นแค่หัวหน้าพรรคเนี่ย แต่ว่า
รู้สึกคุณพีรพันธ์รู้สึกจะเป็นแคนดิเดตนายก
คนก็ทราบอยู่ว่าที่เป็นหัวหน้าพรรคนี่เพราะมีบิ๊กตู่ค้ำประกันอยู่
ครับ
คราวนี้ถ้าตัวบิ๊กตู่หยุดเล่นการเมืองเนี่ย
อืม
แล้วใครจะค้ำประกันให้คุณ พีรพันธ์ล่ะครับ
อืม ครับ
อืมอืม
ฮะ
ค่ะ
มันก็ต้องปล่อยให้พรรคการเมืองนี่มันอยู่กับคนซึ่งคล้ายๆมีอิทธิฤทธิ์มีมีพลังทางการเมืองอ่ะนะ
อืม
อืมค่ะเออเมื่อกี้นี้ฟังเรื่องของกองเชียร์แล้วก็ค่อนข้างเป็นห่วงเหมือนกันว่าสถานการณ์มันจะบานปลายหรือเปล่าอาจารย์มีอะไรอยากฝากบอกกองเชียร์ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายหรือหลายฝ่าย
ครับ ครับ
ไม่ฮะผมผมบอกคนเล่นดีกว่า
ตอนนี้ไหมคะ บอกอะไรคะ
โอเคบอกก้าวไกลกับเพื่อไทย
คือคนเล่นฟังกองเชียร์บ้างฟังกองเชียร์บ้าง
ครับผมว่าเขาก็ฟังอยู่นะ
อุ๊ยตอนนี้เขาไม่ฟังเหรออาจารย์
อืม
ที่ที่แล้วมามันเหมือนไม่ฟังมันเหมือนนึกว่าการเมืองแบบเก่ากำหนดกันเองได้นั่งคุยกันหน้าโอ้คนกำหนดได้แล้ว
เขาก็เออ
อืม ครับ
อืม
งั้นงั้นถามงั้นถามต่อถ้าเป็นการเมืองแบบเก่าอาจารย์มองว่าสุดท้ายแล้วตำแหน่งประธานสภามีผลต่อการกลับบ้านของคุณทักษิณมากน้อยแค่ไหน
ผมว่าวันวันนี้มันจบตั้งแต่ครอบครัว ชินวัตรกินข้าวกันวันนั้นนะครับ
อืมจบยังไงครับอาจารย์
อืม
เอ้าก็วันนั้นครอบครัวแสดงความเป็นห่วงไม่อยากให้คุณทักษิณกลับตอนนี้
อย่าเพิ่งกลับ
ที่เบรก
ครับ
เลื่อนไปก่อนกรกฎานี้อย่า
อะเหรอ
ครับจบนะมันก็จบตอนนั้นนะครับ
เพิ่งกลับ
แปลว่ากรกฎาคมนี้อาจารย์มองว่ายังไม่น่ากลับใช่ไหมคะ
อ๋อ
คงคงยังไม่ยังไม่กลับครับ
ค่ะอาจารย์คะกระแสเรื่องของดีลลับนะคะระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐเนี่ยแม้ว่าหลายคนก็ออกมาปฏิเสธตลอดนะคุณเศรษฐาก็บอกเลอะเทอะถามพี่ไรก็บอกเลอะเทอะทำไมมันยังมีเรื่องนี้มาอยู่เรื่อยๆเลยมันไม่หมดไปสักที
ก็ยังมีคนของเพื่อไทยบางบางพวกยังพยายามอันนี้อยู่แต่ว่าตอนนี้หยุดแล้วนะ
สิ่งที่เขาพยายามก่อนหน้าคืออะไรคะ
อืม
ก็คือการแลกกันเนี่ยไง
ครับ อืม
พยายามอะไรนะอาจารย์
แย่งกันเล่น
พยายามพยายามให้ให้เอาทักษิณกลับบ้านแต่ว่ายอมให้ประวิตรเป็นนายก
อืมก็คือพูดง่ายๆว่าในเพื่อไทยเองก็ความคิดแตกต่างจะมีคนที่เชื่อแบบนั้นอยู่
แต่ว่าคนอาจแต่บางคนก็บอกว่าอาจจะถูกสั่งให้เดินเกมแบบนั้นแต่ตอนนี้หยุดแล้วครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นประเด็นดีลลับอาจารย์เชื่อว่าตัดจบน่าจะไม่มีแบบนั้นแล้ว เต็มที่ก็คือคนของเพื่อไทยขึ้นเป็นนายกแต่ว่าไม่ได้สลับข้ามขั้ว
ครับครับ
อืมครับ
ค่ะอ่ะ อาจารย์พอเห็นภาพคร่าวๆ
อ๋อแม้คุณ คุณต้าสรุปถูกผมว่าเห็นภาพอ่ะนะ
ครับครับ
คือการ
ค่ะ
กับข้าวเก่าเนี่ยมันเดียวแล้วมันมันสลับนายกอ่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะอาจารย์วันนี้ขอขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ
ที่เข้าสายกับเราวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์สุขุมนวลสกุลนะคะ